เมื่อมีนานานักตกปลาส่งคลิปนี้มาให้นะครับ
นี่ครับเทโพขึ้นเป็นร้อยตัวเลยนี่เห็นไหม
ดูนะครับฝูงเทโพขึ้นเต็มน้ำนะครับ เป็นร้อยนะครับ ขึ้นเยอะจริงๆ
นี่
เราเลยรีบไปเลยนะครับ
นี่
รีบไปอีกวันหนึ่งรีบไปเลยครับ เราก็รีบมาถึงหมายที่มีนานาแจ้งเข้ามานะครับ ว่ามีปลาเทโพขึ้นจุดนี้นะครับ วันนี้ควันเยอะจริงๆนะครับ อาจจะเช้าอยู่อาจจะยังไม่ขึ้นนะครับ ไล่ตีกระสูบก่อน ช่วงนี้ไฟป่าเยอะจริงๆนะครับ นี่เลย ตีไปแล้วนะครับ ตีปุ๊บก็กัดเลยนะครับ
อืมโดนแล้ว
ตัวนี้เป็นกระสูบนะครับ
โดนกระสูบ
ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
อืม
พอมีให้เล่นเรื่อยๆนะครับสำหรับเรือเขื่อนภูมิพลนะครับ
<laughs> ยังเลย ยังเล็กเลย
โอ้
นี่นะครับ กระสูบ กัดแล้ว ถ้าจะเป็นกระสูบนะครับที่ขึ้น
ลองเปลี่ยนหมายหาเทโพกันบ้างนะครับ ว่าจะเจอเทโพสุดท้ายก็ไม่เจอนะครับ ก็ต้องมาไล่ตีกระสูบเหมือนเดิมนะครับ ไม้นี้ตีออกไปแล้วนะครับ ด้วยคัน Black Dragon เอส สี่ นะครับ กับ spool สีทองนะครับ
โอ้เห็นแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
โดนแล้วโดนแล้ว
ได้แล้วนะครับ ตัวนี้กัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อืม
โนเว
โดนละ
เออไม่
ไซส์เล็กๆเออ
เอออยู่ซ้ายนี้แล้ว
วันนี้นะครับเจอแต่กระสูบไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
เจอไซส์นี้โค
ออกมาหาเทโพแต่ตกได้แต่กระสูบนะครับ
ข้อเดียวเลย
จังหวะนี้นะอุ๋ยเห็นเทโพขึ้นต่อหน้าต่อตานะครับ
หืม ไหน
รีบหย่อน spool ไปเลยนะครับ
ได้เลยเนี่ย
จังหวะนี้เปลี่ยนเหยื่อไม่ทันนะครับ ตามจริงต้องเหมาะกับเหยื่อที่เป็นกระดี่นะครับ
แจง
เดี๋ยวป่าน้อย มีปูตัวเบลอเลย
อุ้ยเห็นตัวเลยเนี่ย
ปูมันเกี่ยวกันเลยนะ เออ เดือดนะ
ท้ายก็ไม่ได้นะครับ ลองตีเลาะข้างหา กระสูบเหมือนเดิมนะครับดูกันว่าไม้นี้จะได้หรือเปล่านะครับ
โอ้ลองลองดู
อืม ป่ากำลังล่างเลย
ช่วงเย็นนะ
เอ๊ะที่เห็นก็ดีนะจ๊ะ
สีเขียวเท่าน่ะ
ที่เปลี่ยนขอ
โอ้โห
เปลี่ยนขอ
โอ้กัดละ
โดนกระสูบอีกจนได้นะครับ ตัวนี้ถือว่ามีไซส์เลยนะครับ
สูบ
ได้เล่นได้มันเลยนะครับ นี่เลยดึงเลยนะครับ กระสูบก็ยังพอหาเล่นได้เรื่อยๆนะครับกับเขื่อนภูมิพลนะครับ
ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันเลยครับ
นี่โดนกับเขาสักทีอย่าหลุดนะเฮ้ย หลุดนะ ปลายปากเลยเนี่ย
ปล่อยเดียวด้วยขอเดียวด้วย
คอเดียวด้วย ตัดสิบมา โอ้ย เอโควิ่งอยู่ใกล้ๆนะครับ อันนี้มีไซส์อยู่โอ้โหโอ้โห โอเค
เอ้จัดไปคันเลยครับเอ้
คัน Black Dragon เอส สี่ ครับนี่เลย โอเคครับ
กระสูบ
กระสูบช่วงเย็น